สวัสดีครับเมื่อนี้ก็วันพุธที่ 14เนาะครับเมื่อนี้วันพุธที่ 14 กรกฎาคม พศ 2564เนาะครับเมื่อนี้แอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชมชมใน ผลงานของแอดกำลังเก็บรายละเอียดของหงส์เนาะครับด้านหางเนาะครับเนาะช่วงนี้ครับ เก็บรายละเอียดอยู่ครับช่วงนี้ครับ ท่านผู้ชมชม การเก็บรายละเอียดของหงส์ไปนำกันเนาะครับเนาะ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมชม ในด้านเก็บรายละเอียดของหงส์ หงส์ตัวที่สองก็แอดก็ว่าติให้แล้วมื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้แอดก็ติพยายามเฮ็ดให้แล้ว ชมใน โฉมหน้าของหงส์ในตอนต่อไปเนาะครับถ้าหากท่านผู้ชม สนใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดเนาะคลิปต่อไปเนาะครับ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมชมในคลิป ต่อไปเรื่อยเนาะครับเนาะถ้าหาก สนใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องสังวาลงานปั้น แอดมินก็จะได้พาท่านผู้ชมชมในด้าน ผลงานของแอดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ผู้ชมผลงานของแอดครับกำลังเก็บรายละเอียดของหงส์ครับเก็บด้านหางครับ เวลาโปปูนแล้วก็ต้องใส่ฟองน้ำลงฟองอีกสักกันเนาะครับมันจั่งสิแข็ง เวลาเราแต่งไปมันสิบ่แหงบ่แตกบ่ร้าวเนาะครับ ลงฟองน้ำแล้วก็ใส่แปรงลูบอีกเทื่อสองก็ได้ครับ ลูบให้ปูนอยู่แล้วเราก็จั่งมาขีดเก็บรายละเอียดขีดขีดขีดเอาครับ ครับการเก็บรายละเอียดก็ ต้องเฮ็ดไปตามขั้นตอนเนาะครับ ก่อนแรกก็ เฮ็ดด้านปีก ด้านย้อยขน ด้านย้อยขนแล้วก็มาตกแต่งเก็บ ด้านขนของหางเนาะครับ ด้านหาง เก็บ ส่วนเล็บนี่ก็ติแต่งที่หลังเนาะครับส่วนเล็บส่วนนิ้วเพิ่น นิ้วท่านได้แต่งอยู่ครับนิ้วท่านได้แต่งอยู่ ถ้าปูนแข็งก็สิขีดบ่ได้นะครับ ขีดช่วงระยะพอดีพอดีครับ แล้วเกินไปก็บ่ดีครับ ต้องให้พอดี ถ้าแล้วเกินไปก็ขีดพอดีนะครับ มันแข็งเกินไปก็ขีดบ่ได้ ต้องให้พอดีพอดีครับ ซุมเจ้าภาพเพิ่นออกมาเบิ่งเพิ่นก็ว่าโอ้ยใจมันใจเย็นเนาะซั่น ขีดไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะครับ มันก็ไปเร็วบ่ได้ ต้องใจเย็นๆเนาะครับเฮ็ดงานศิลป์ครับ ครับถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยครับที่บ่พลาดในคลิปต่อไป แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมชมในคลิปแอดมิน เฮ็ดผลงานของแอดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ การตกแต่งเก็บรายละเอียดต่างๆเนาะครับ ปั้นพระหรือปั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมไปชมในคลิปของแอดถ้าหากติดตาม ช่องสังวาลงานปั้นที่บ่พลาดเนาะครับเนาะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนำเด้อครับ ครับ แอดมินก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะครับ ด้านเก็บรายละเอียดก็ ไปเร็วบ่ได้แล้วครับเฮ็ดไปเร็วบ่ได้ ต้องเอาแปรงน้ำลูบไปเรื่อยครับ ถ้าหากเราบ่ลูบนี่ ปูนด้านนี้ที่เราเฮ็ดไว้นี่มันก็สิอยากแห้งอยากแตกเราเนาะครับ ถ้าหากลูบดูๆนี่มันก็สิอยู่ครับอยู่โตที่บ่แตกครับ เวลาเราเฮ็ดไป ครับยับเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ ครับ กำลังปาดเก็บรายละเอียดเนาะครับช่วงนี้ครับช่วงหางครับ ช่วงหางกำลังเก็บรายละเอียด แอดมินก็เฮ็ดไปเรื่อยเนาะครับบ่ได้ปากได้เว้านำมา ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็คอยชมไปเรื่อยรอด <laughs> ติดตามไปเรื่อยครับ แอดมินก็กำลังเฮ็ดงานเนาะครับเนาะเฮ็ดงานเก็บผลงานให้เห็นเนาะครับ ช่วงนี้กำลังเก็บผลงาน กำลังขีดรอย ขนของหางเนาะครับด้านหาง ส่วนหัวนี่ก็ ครึ่งคล้ายคลึงกันงาม ซ้ำกันกับตัวแล้วเนาะครับส่วนปีกก็คือกัน แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะครับ เหลือคือตีเรียกตัวเมียก็ได้เนาะครับนี่มีย้อยขน ห้อยย้อยขาลงมาครับบ่คือกันครับแตกต่างกันแต่ละด้านเนาะครับ สรีระเพิ่นก็บ่คือกันไป มีจุดเดียวเลยครับบ่คือกันครับสรีระเพิ่นก็มี ส่วนขนคือ ย้อยปีกขนลงมาเนาะครับด้านแข้งด้านขาต่อยเพิ่นเนาะ อยู่ด้านขาต่อยมีย้อยลงมา สรีระทั้งด้านต่างๆนี่ก็คือกันหมดครับ คือกันหมด อ่อนซอยไปตาม รูปดัดเหล็กไว้ตามโครงสร้างของวาดไว้เนาะครับ คันวาดไว้จังใดมันก็ไปคือกันครับพอเฮ็ดเป็นโครงเดียวกันครับ ช่วงนี้แอดมินกับพาท่านผู้ชม แอดมินก็กินหมกสมหมกแซวกับห้องก็เลิกเหมือนกันครับ กินได้แล้วก็ได้มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมนะครับเนาะ กินบักข้อเหลือเครื่องถ้วยครับบักข้อ นั่งกินบักข้ออยู่เหลือเครื่องถ้วย บักข้อต้นนี้บ่หนีบ่หมดกะติบ่หนีเนาะครับ <laughs> ก็ใกล้ถึงหมดแล้วบักข้อต้นนี้ครับดกๆครับ ก็เหลือยัง อยู่พอได้กินอยู่ครับถ้าหากสนใจถ้าหากอยากเนาะครับมาเอาน้ำแอดได้แอดติผ้า ต้อยเอาครับอยู่บ้านดงตาครับมักข้อหลายๆครับ อยู่ทั้งปลายก็ยังเป็นพวงใหญ่อยู่ครับแต่ว่าด้านใต้ลงมาพอต้อยได้นี่ก็เดี๋ยวมาย่อมมาแย้มครับมีแสว่าถึง หากอยากได้ มาเอาครับที่ขึ้นให้ยังสูงครับอยู่ช่วงสูงยังหลายอยู่ครับ ครับส้มตัวที่แล้วนะครับส้มหงตัวที่แล้ว ครับตัดส่วนของหงตัวที่แล้วนะครับเนาะ เหลือ ลูกแก้วว่าท่านใส่เนาะครับลูกแก้วก็คาดว่าติมาหอดมือนี้เนาะครับสั่งเขาเจ้ามา เขาเจ้ายังทันได้เอามาให้ อาจารย์ว่าคงที่มาฮอดเมื่อนี้ละอาจารย์ว่า ครับถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ เพื่อที่บ่พลาดในคลิปต่อไปแอดก็ติดพาท่านผู้ชมชมในด้าน ผลงานของแอด ที่เฮ็ดไป หลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะครับถ้าหากสนใจอยากได้ไปปั้นไว้หน้าบ้านหรือหน้าวัด ทำบุญไว้วัด คือไว้หน้าบ้านก็ติดต่อแอดได้ครับ ปั้นได้ทุกอย่างครับ12ราศีเป็นพระหน้าตัก5 เมตรลงมาเนาะครับ เป็นพญานาค7 เศียร9 เศียรเนาะครับ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ หรืออยากได้เด็กไปเฮ็ดเป็นโครงสร้างสัตว์ต่างๆ ปลูกต้นดัดต้นไม้ไว้หน้าบ้านเนาะครับเนาะ แอดมินเฮ็ดได้ เสาหน้า4หน้า8เนาะครับเฮ็ดเป็นเสาต้นไม้กลม แอดมินก็เฮ็ดได้ครับถ้าหากสนใจครับติดต่อแอด เบอร์โทรของแอดก็099 123 9860ครับ099 123 9860ครับเบอร์โทรแอดครับถ้าหากสนใจ อยากให้ไปปั้น เสาสี่เหลี่ยมเป็นต้นไม้ มีกระรอกมีกระแตมีนกแก้วง่อยก็ได้ครับ หรืออยากเพ้นลายสีไม้เป็นไม้ยุ่งไม้ดูน้ำหนาบ้านผาผนังเนาะครับ ก็ได้ครับแอดมินเฮ็ดได้หมดครับ ถ้าหากสนใจเนาะครับเนาะ ด้านหางครับด้านหาง ด้านหางครับ ก็ คือกันเลยครับกับตัวที่แล้วแล้วครับคือกันเลย ขีดย่อยหางลงมาก็คือกันครับ บ่ได้แกะพิมพ์ครับปั้นด้วยฝีมือสดๆเลยครับ ปั้นด้วยฝีมือล้วนๆ ครับ บ่ได้แกะพิมพ์คือไทย สร้างอื่นเนาะครับ แอดมินนี่เป็นคนนัก แกะนักปั้นเนาะครับ นักปั้นนักวาดก็ได้ครับ หากสนใจเนาะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับเด้อช่องสังวาลงานปั้น กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับ ช่องสังวาลงานปั้น ครับถ้าหากสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้าหากถูกใจอยากไปปั้นไว้หน้าบ้านเด้อ ปั้นไว้หน้าบ้านก็มีหลอดไฟแขวนอยู่ ส่วนด้านศพของเพิ่นเนาะครับด้านศพของหงส์ อยากได้หลอดไฟติดไว้หน้าบ้านก็ โทรหาแอดได้ครับแอดปั้นให้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อครับเด้อ วันที่16มื้ออื่นมื้อเฮือนี่ก็ให้ท่านผู้ชม ร่ำร่ำรวยๆถือเลขถือหวยถือลอตเตอรี่เนาะครับเด้อให้ถือรางวัลที่หนึ่งเลยครับ ถือรางวัลที่หนึ่ง ครับ อย่าลืมครับ รางวัลที่หนึ่งถือรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับ ก็ขอให้มาลุ้นนำกันครับอยู่ด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับ เขียนไว้หลายมือแล้วครับ 80ก็มีครับ 80 489ก็มีครับ อันนี้พ่อใหญ่ผู้เพิ่นมาชมผลงานของแอดเพิ่นว่าเพิ่นเลขของเพิ่นเนาะในสูตรของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้สุดก่อนนี่เพิ่นก็ได้อยู่ แต่บ่ถืกหลายถืกแค่60 บาทเพิ่นว่า แต่งวดนี้เพิ่นว่าคงสิเข้าอีกอยู่ดอกสูตรของพ่อใหญ่ลองๆเบิ่งอีกเด้อว่าซั่นแอดมินก็เลยได้เขียนไว้เนาะครับ48ถ้าหาก3ตัวก็489พ่อใหญ่เพิ่นมาให้เนาะครับเพิ่นมาให้โชคเพิ่นมาให้ตัวดีเพิ่นมานั่งส้มอยู่นี่ครับแอดมินก็เอา80ก็ยอดเงินทั้งด้านเมกเนาะครับเมื่อนั้นครับ80ครับ80ยอดเงินทั้งด้านเมกเมื่อวันที่10ครับขึ้นไปถวายต้นเงินตกเงินเพิ่น เพิ่นติบูรณะพระ3องค์ครับเพิ่นไปรอไว้บ่ทันเสร็จสิ้นเพิ่นก็ติถ้าให้แอดไปตกแต่งเก็บรายละเอียดให้ที่หลังช่วงนี้เพิ่นกำลังแต่งเติมต่อเติมทุกสิ่งทุกอย่างในวัดวาอารามของเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะครับ เพิ่นเป็นวัดตั้งใหม่เนาะครับ ถ้าหากถูกใจเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับ ช่องสังวาลงานปั้น ถ้าหากถูกใจก็เบอร์โทรของแอดกับ0991239860เนาะครับเนาะขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ